ข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้ที่เริ่มต้นทำงานสร้างครอบครัว และผู้สูงอายุที่ต้องการมีบ้าน ธอส.สานต่อโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง ให้กู้ซื้อที่อยู่อาศัยราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนบาท ทั้งบ้านใหม่ บ้านมือสอง และทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอส.พร้อมเงื่อนไขพิเศษ ดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรก ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปี เงินงวดคงที่นาน แปดสิบสี่ งวด ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปี และฟรีค่าธรรมเนียม สี่ ประเภท หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ สอง ค่าประเมินราคาหลักประกัน สาม ค่าจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สี่ ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ